สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้อ่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอ่า แฟลชเชอร์รีเลย์ของตัว Isuzu Mu เซเว่น นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็ตรงตัวนี้จะเป็นอ่า Mu เซเว่น ตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งตำแหน่ง แฟลชเชอร์รีเลย์นะครับ จะอยู่ตรงนี้ เราถอดตรงนี้ออกนะครับ เนี่ยที่ครอบอยู่นี่นะครับ อ่าถอดออกเลยนะครับ นี่ฝา ถอดออกมาแล้วนะครับ ใช้พลาสติกหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ตัว งัดกิ๊บนะครับ ก็จะมีรอยหน่อยนะสำหรับใครไม่อยากให้เป็นรอยใช้ใบพลาสติกนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับถอดแล้วนะ ให้เราสังเกตส่องเข้าไปนะ ในสายนะครับ ตัวสีเทาตัวนี้เลย นี่นะ คือแฟลชเชอร์รีเลย์ของตัว Mu เซเว่น นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะ ก็จะถอดยากนะครับ นี่นะ นี่คืออ่าแฟลชเชอร์รีเลย์นะครับ ของตัว Mu เซเว่น นะครับ เป็นของอ่า Denso นะครับ นี่นะ ก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าจะมีสามขานะ ไม่ใช่แปดขานะครับ รุ่นอ่าใหม่ขึ้นมาก็รู้สึกจะใช้เป็นแปดขาแล้วมั้งครับ ซึ่งขาบนนะครับจะเป็นขา L นะครับ ขาซ้ายล่างนี้จะเป็น B นะครับ แล้วก็ขาขวาจะเป็น E นี่นะ เวลาใครจะซื้อมาเปลี่ยนก็ ดูขาให้ถูกนะครับ คือมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่จะเป็น ขาซ้ายล่างตรงนี้จะเป็น E นะครับ แล้วก็ขวาล่างตรงนี้จะเป็น B นะครับ มันจะสลับกันนะครับ ตรงนี้ ส่วนข้างบนมันจะเป็นขา L เหมือนเดิม นี่นะ L B E นะครับ นี่นะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ วิธีการใส่กลับคืนนะครับ ขามันจะอยู่ข้างบนนะ ขา L ให้ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็พลิกกลับมาอย่างนี้ แล้วก็ล้วงเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าแล้ว อยู่แล้วนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้ ใครที่ถามหาตำแหน่ง แฟลชเชอร์รีเลย์ของตัว Mu เซเว่น นะครับ หามาให้แล้วนะครับ ตรงนี้เลย อยู่ข้างขวาข้างพวงมาลัยเลยนะครับ ถอดช่องตรงนี้ออก แล้วมองเข้าไปตัวสีเทานะครับ ตัวนี้เลย ก็ หลังจากเสียบแล้วเช็คความชัวร์ว่าใช้ได้ไหมนะครับ เปิดไฟเลี้ยวดู อ่ะโอเคนะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามาติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรมารอติดตามกันครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ